นี่เราเอาศาสนามาสอนพี่น้องหลายให้ฟังเสียงศาสนานะไม่ได้พูดดูถูกเหยียดหยามผู้ใดมันบกพร่องตรงไหนก็ติติเพื่อก่อให้ส่งเสริมเรื่องกิเลสเลวขนาดไหนพระเจ้าประกาศปังๆมาทุกองค์ทำไมไม่ยอมฟังเสียงพระพุทธเจ้ามันหนาขนาดนั้นเลยชาวพุทธเรา หรือเราว่าลมหายใจนี่หรือเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่า นรกอ่ะ ลมหายใจนี่ใหญ่กว่าหรือจะไม่ตายหรือป่าช้าเกิดมาหมดเห็นไหม ที่วงราชการนี่เป็นวง เด่นในประชาชนชาวไทยเรา เรียกว่าวงราชการเป็นวง สำคัญจุดสำคัญ เป็นวงเด่น <coughs> ถ้าเสียก็ก็เสียมากนะ เหมือนผ้าขาว ถ้าเป็นแบบหลังหมีสักทีเดียวแล้วมันก็ไม่รู้นะคือมันดำหมดทั้งตัว ถ้าดำดำด่างๆหรือขาวนี่อะไรไปแปดเปื้อนมันรู้ได้เร็วนะ <coughs> วงราชการเป็นวงที่จดจ้อง <coughs> เคารพนับถือ ฝากจิตฝากใจ ของประชาชนทั่วไปจึงเหมือนกับเป็นจุดเด่น ว่าหนึ่งว่าเป็นผ้าขาว ในวงราชการผู้ใดผู้หนึ่งก็ตามไปทำมันจึงเสียมากนะ นี่อันเนี้ย วงราชการทั้งหลายควร พิจารณาตัวเองให้มากก่อนที่จะเข้าไปรับราชการ ควรทดสอบสำหรับความรู้นั้นรู้มาแล้วเรียนมาสมควรจะเป็นราชการข้าราชการได้แล้วแต่ความประพฤติของตัวเอง หน้าที่การงานที่จะปฏิบัติตนเองต่อส่วนรวมคือ ชาติทั้งชาตินี้ควรจะได้สำเนียกศึกษาระมัดระวังเข้มงวดกวดขันต่อตนเองเป็นพิเศษพิเศษด้วยกันทุกคนในวงราชการ อันนี้เป็นความถูกต้อง <coughs> ศีลธรรมไม่ควรที่จะจืดจางสำหรับวงราชการถือศีลธรรมเป็นหลักยึดเป็นหลักดำเนิน เพื่อความร่มเย็นแก่ชาติบ้านเมืองของเราอันนี้สำคัญมากนะ <coughs> ศีลธรรม ไม่ไม่มีแล้วเหลวทั้งนั้นวงราชการถือกิเลสตัณหาถือยศถือศักดิ์ถืออำนาจเป็น ของดี เป็นสิ่งที่ว่าเลิศเลอแล้วเลวนะเลว ไปไหนไปไหนเอากิเลสออกหน้าออกตาอวดอำนาจวาสนาเบ่ง นี่คือเรื่องของกิเลสเบ่งตลอดนะ ถ้าเรื่องของธรรมแล้วไม่เบ่ง <coughs> ไปสม่ำเสมอ วางเนื้อวางตัวการปฏิบัติตัวต้องเป็นตัวอย่าง ของ ส่วนรวมเสมอไปยิ่งเป็นหัวหน้าโดยแล้วยิ่งได้ระมัดระวังตัวมากนะ เนี่ยจุดสำคัญเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งจะ เย่อหยิ่งจองหองพองตัวไปอย่างนั้นนั่นเขาเรียกอันธพาลในวงราชการ มหาภัยในวงราชการ ใช้ไม่ได้ว่างั้นเลย จึงขอให้พิจารณาทุกคน เราทุกคนประชาชนราษฎรนี่ลูกเต้าออกไปเป็นข้าราชการให้เตือนลูกเตือนเต้าเจ้าของ นะอย่าให้ไปเป็นข้าราชการเร็วๆ เสียชาติบ้านเมืองเมืองเสียทั้งพ่อทั้งแม่ได้ด้วยที่เลี้ยงดูมา ส่งเข้าไปให้เป็นรับราชการงานเมืองกลับไปทำลายชาติบ้านเมืองใช่ไหมล่ะนะ เนี่ยสำคัญแท้ๆคือศีลธรรม ควรมีในวงราชการทุกแห่งทุกหนไม่มีเว้นเลยนะ <coughs> ศีลธรรมยิ่งผู้ใหญ่เท่าไร ระเบียบกฎข้อบังคับประจำตัวเอง ในเรื่องศีลธรรมนี่ควรจะหนักแน่นเป็นพิเศษ <coughs> นี่มันมันหนักแน่นไปเรื่องกิเลส เรื่องความเย่อหยิ่งจองหองความสำคัญตนว่าเป็นเจ้าเป็นนาย ไปที่ไหนแต่งตัวนี่โถ แม้แต่ข้าราชการเล็กๆนี่ข้าหลวงแต่งตัวสู้ไม่ได้นะ ยิ่งข้าเหลียข้าหลวงแต่งตัวแล้วเทบุตรเทวราที่สง่างามที่สุดนั้น ตก สวรรค์ชั้นพรหมลงมาหมด สู้ข้าราชการเร็วๆของชาติไทยเรามันเบ่งแต่งตัวอย่างนั้นไม่ได้นะแต่งตัวอวดยิ่งๆนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละถ้าไม่มีธรรมมันลืมตัวได้ง่ายนะ มองไปแล้วมันมองดูไม่ได้เจ้าของยังโถ ยังหยิ่ง ภูมิใจ ว่าคนเคารพนับถือเขาเพียงยกมือไหว้เท่านั้นก็ว่าเขาเคารพนับถือแล้วหัวใจเขาดูไอ้เปรตเขาว่างั้นว่าไงเรารู้เขาไหมล่ะ นั่นถ้าไม่มีศีลธรรมที่อย่างเดียวนะถ้ามีศีลธรรมว่าไม่ว่าก็ช่างเถอะเคารพภายในใจเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมากนะ เราจึงได้เตือนบรรดาชาวพุทธเราเฉพาะอย่างยิ่งวงราชการเป็นแกนอันหนึ่งของชาวพุทธเรา จึงควรนำไปปฏิบัติด้วยดี เราจะเห็นได้ที่ไปที่ไหนเราอดคิดไม่ได้บางทีเกิดความท้อใจนะไม่ใช่ว่าเรานี่เลิศเลออะไรนะ แต่เมื่อเห็นมันมันแสลงตา แสลงหูแล้วมันก็อดไม่ได้นะ คืออดไม่ได้สำหรับผู้ที่มาแสดงตัวเป็นผู้นำนั่นนะ ควรจะมีการ อบรมด้วยดีด้วยดีมาทางด้านศีลธรรมเวลาออกหน้าทางนำประชาชนทางด้านศีลธรรมให้มันคล่องตัวบ้างนี่โถ แล้ว อิมานี่ นี่ แล้วยิ่งบังสกุลกีวลานี่อ่านไม่ออกเลยนะเอออาเอออาเด็กเขาก็รำคาญอย่าว่าแต่พระที่นั่งฟังรำคาญเนี่ยคือเมื่อ ผลของมันแสดงมาชัดเจนคือว่าไม่เอาไหนเรื่องศาสนา ไม่ว่าที่ไหนนะแล้วก็ตามธรรมดาเขาก็ต้องหัวหน้าเป็นผู้นำนะ อย่างเช่นทางศาสนาก็ก็บงราชการผู้นำนับแต่ข้าหลวงลงมาผู้ว่าราชการลงมา หารองผู้ว่านายอำเภอถึงตำรวจทหารก็ต้องเอาหัวหน้ามาเป็นผู้ว่าแล้วทำทำมาว่าแล้วอิมานี่หัว เนี่ยว่า อะไรแล้วเรื่องอิมานี่ก็อะไร ไอ้บู้นี่นั่น เข้าใจไหมมันมีนิทานแทรกนะ คืออิมานี่ แล้วก็ยังเหลือแต่ว่าไอ้บู้นี่ไม่ว่านะ คือเขาไปถวายทานนี่นิทานข้อ น่าคิดอยู่ข้อหนึ่ง ไปถวายทาน แล้วก็ เมียชื่อชื่ออีมา ผัวชื่อไอ้บู้เข้าใจไหม แล้วไปถวายทานด้วยกัน แล้วเขาก็นำว่าแหละ ว่าอีมานี่แล้วก็ว่าไปว่าใครไอ้นี่มันก็รำคาญที่ผัวมันนะ แล้วเห็นแต่ว่าคำไหนมีแต่ว่าอีมานี่อีมานี่ไอ้บูนี่เห็นพูดบ้างก็มาทำบุญให้ทานด้วยกันเนาะ เอาทางนั้นก็ตั้งแก้ใหม่คำถวายทานใหม่เราต้องมีทั้งอีมานี่ทั้งไอ้บูไอ้บูนี่ด้วยไปถวาย อันนี้แหละอีมานี่มีแต่อีมาแล้วกุกกักกักปังทะกุริกิวลานี่อ่านไม่ออกนะ ว่าอะไรตั้งแต่ข้าหลวงลงมายังอ่านไม่ออกนี่แสดงว่าไม่เอาไหนเลยเลวทางด้านธรรมะมาก เนี่ย ขายตัวให้ประชาชนทราบเป็นผู้นำได้ยังไงทางศาสนาซึ่งเป็นหลักเกณฑ์นั้นใหญ่หลวงไม่ถือเป็นของสำคัญแต่เรื่องกิเลสตัณหาที่มันพอกพูนสกปรกยิ่งกว่า ช่วงกว่าฐานทำไมถึงว่ามันดีนักหนาเอามาพอกหัวมันทำไมคิดบ้างสิเราเป็นลูกชาวพุทธนะ นี่ไปที่ไหนวงราชการแล้วไม่ได้ตำหนินะมันฟังอยู่ด้วยนั่น มักเป็นอย่างนั้นเสมอนะ ไม่มีใครจะสนใจเรื่องอรรถเรื่องธรรมพอแสดงมาอิมานี่ถวาย เช่นภาพบางสกุลสังฆทานนี้จะบอกแทบทุกรายไปนะ จะไปบอกด้วยความคล่องตัวแสดงว่าได้รับการรวมมาพอสมควรไม่ค่อยมีนะ คือเห็นแต่ว่าไม่เอาไหนเวลาจำเป็นมาเป็นผู้นำ มันก็ว่าอิมานี่ไปอย่างนั้น ยังเหลือแต่ไอ้บูนี่เท่านั้นเองนะเออ ปัญจกุลจีวรานี่เท่านั้นมันก็อ่านไม่ได้ สังฆสะโรชยามาสาธุโนพันเต เพียงเท่านี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ยืดยาวอะไรพอที่จะมากุกกักกุกกักขายหน้าต่อทารชนมากๆหยาบมากนะ วงราชการเราไม่ควรให้มีอย่างนี้ ต่อไปนี้ก็ควรเข้มงวดกวดขันกันบ้าง เรื่องวงราชวงศีลวงธรรมนี่วงราชการไม่ค่อยเอาไหนนะ นี่แหละที่มันเลวนะเวลาเนี่ย เมื่อไม่เอาไหนอย่างหนึ่งมันก็ต้องเอาไหนอย่างหนึ่งจนได้แหละไม่เอาไหนทางศีลธรรมมากก็เอาไหนทางสกปรกเป็นช่วงเป็นฐานมันเอาทั้งนั้นแหละอืม เลวนะ นี่เราเอาศาสนามาสอนพี่น้องหลายให้ฟังเสียงศาสนานะไม่ได้พูดดูถูกเหยียดหยามผู้ใดมันบกพร่องตรงไหนก็ติติเพื่อก่อให้ส่งเสริมอย่างสมมติว่าเสียงเสียงที่ว่าเนี่ยมันไม่คล่องตั้งใจเรียนตั้งใจปฏิบัติ ถึงเวลาว่างเข้าศีลเข้าธรรมปฏิบัติตน เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องภาวนาอันเป็นเรื่องศีลธรรมระงับกายวาจาใจของตนที่มันคึกคะนองด้วยอำนาจกิเลสลากไปลากไปนั้นเสียบ้างนั่น มันก็จะได้เป็นคนดีสงบร่มเย็น ไปที่ไหนว่าคนก็เคารพนับถือกราบไหว้บูชาเพราะมีธรรมในใจนะ มันเลวนะเลวลงทุกวัน วงราชการเรานี่ทางด้านศาสนาเราบอกได้เลย ว่า เลว ไม่สนใจ ทั้งท่านที่วงราชการแต่ละวงข้าราชการแต่ละคนส่วนมากออกจากวัดนะเป็นลูกพระลูกพระนะ ออกไปแล้วมันเหยียบหัวพระไป เหยียบหัวอัดหัวธรรมไปไม่ได้สนใจก็ว่าธรรมยิ่งกว่าเทิดทูนกิเลสการเทิดทูนกิเลสเท่ากับเหยียบหัวธรรมในขณะเดียวกันเหยียบหัวพระเหยียบหัวครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นสถานที่ตนเคยอยู่ลงในขณะเดียวกันนะ เนี่ยมันประกาศทั่วไม่มีใครพูดเฉยๆ มันทั่วประเทศไทยเรา มีวิธีอะไร นำเป็นผู้นำแล้วฟังแล้วเราจะจะจะได้ฟังอันนี้นะ เด็ก ตาสีตาสา ลูกตาสีตาสาเขายังดีกว่านะ เขายังรักพุทโธธัมโมสังโฆอันนี้พุทโธธัมโมสังโฆเหมือนเครื่องเล่นของเด็ก อ่าอย่างนั้นนะ ไม่เห็นมันของอยู่ของดี ถ้าเรื่องความโลภนี้ได้เท่าไรไม่พอเห็นจะได้เห็นจะกินกินจนกระทั่งพุงแตกมันมันก็ไม่ถอยนี่มันถือเป็นของเลิศของเลออันนี้คือไฟนรกที่จะเผาหัวมันเข้าใจไหมความโลภ เนี่ยคือกิเลสตัวมันเทิดทูนมากๆเวลานี้จะทำลายชาติบ้านเมืองก็เพราะตัวนี้เองไม่ใช่ตัวอื่นตัวใดนะ ได้ไม่พอได้ไม่พอมีราคะตัณหาเป็นตัวหนุนเป็นตัวบังคับการ นั่นหัวหน้าใหญ่เลยนะราคะตัณหามันบีบบังคับให้โลภโลภไปเพื่อ บูชาราคะตัณหา นี่เทิดทูนกันมากนะเวลาเนี้ย เทิดทูนกันมากเรื่องศีลเรื่องธรรมเป็น น้ำดับไฟให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลายนี้สงบตัวลงบ้างนี่ไม่ค่อยจะมีนะหรือไม่มี ฟังสิ แล้วโลกมันจะไม่ร้อนได้ไงโลกร้อนนี่ไม่ได้ร้อนด้วยอำนาจของธรรมนะร้อนด้วยอำนาจของกิเลสที่เราส่งเสริมมันทุกคนทุกคนนี่แหละมันเป็นฟืนเป็นไฟมาเผาไหม้เรา ซึ่งอย่างความโลภได้มา ได้มามากน้อยนี่กิเลสภูมิใจนะ อ่า ภูมิใจได้มากเลยภูมิใจยิ่งอยากได้มากยิ่งอยากได้มากยิ่งภูมิใจมากๆเรื่องของกิเลสภูมิใจ เรื่องของธรรมแล้วสายตาของธรรมอยู่ไม่ได้เลยนะ โหจากนรกจนจะ จดบัญชีไม่ทันคนประเภทนี้เป็นคนประเภทมือหนึ่งด้วยนะ เข้าถึงนรกมือเป็นมือหนึ่งเลย จากทั้งท่านที่ของภูมิใจในสมบัติเงินทองเข้าของที่ได้มาด้วยความทุจริตเป็นฟืนเป็นไฟเอาสมบัติของชาติเรามาแต่ละคนละคนเช่นภาษีอากรนี้มาจากไหน ภาษีอากรที่ต่างคนต่างเสียทั่วประเทศไทยของเรายกตัวอย่างเช่นประเทศไทยของเรานะ สมบัติอะไรออกมาเป็นภาพเป็นเรื่องภาษีอากรเนี่ยออกมาจากเจ้าของเจ้าของมีเจ้าของทุกคนเสียสละมาเพื่อเป็นภาค่าภาษีอากรให้ทางราชการได้ดำเนินหน้าที่แทนประชาชนทั้งหลายแล้วนี้เขามีเจ้าของทั้งนั้นเจ้าของทั่วประเทศไทยสมบัติที่เขาเอามานี่เรามาถลุงถลุงเข้าพุงเราคนเดียวเดียวนี่เรียกว่ากว้านเอา สมบัติของคนทั้งประเทศเท่ากับเอาไฟของคนทั้งสมบัติคือ คือสมบัติของคนทั้งประเทศมาเผาหัวอกเจ้าของ รอแต่ลมหายใจเท่านั้นนะอืม ภูมิไปก็ภูมิไปเพื่อจะลงจุดนั้นจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไปไม่ได้นะ ภูมิใจภูมิใจ เรื่องกิเลสต้องภูมิเสมอกิเลสไม่ไม่เคยสะอาดกิเลสไม่เคยสร้างคนให้ดีไม่เคยสร้างคนให้มีความสงบร่มเย็นสร้างแต่ฟืนแต่ไฟทั้งนั้นทั้งนั้นนี่ภูมิใจภูมิใจได้แค่ไม่พอพอใจขาดสะบั้นลงไปแล้วเอาเงินไปฝังไว้ที่ไหนบ้างฮะ มันไปถามเมื่อไหร่ มันไปฝากไว้ธนาคารใดบ้างประเทศไหนบ้างแล้วอยู่ที่อุโมงค์มีมากน้อยอย่างไรเต็มเกลื่อนอยู่ตามบ้านตามเรือนมีมากน้อยอะไรตึกมีกี่หลังกี่หลังห้องหับอะไรห้องโถงห้องแถวมีมากน้อยอะไรที่กว้านกันมาด้วยอำนาจของกิเลสภูมิใจภูมิใจเวลาตายแล้วมีอะไรติดตัวไปด้วยเห็นมีไหม อืม เห็นกระดูกเจ้าของนั่นต้องคนอื่นจะไปเผาไปฝังให้นะ เจ้าของไปแล้วนั่นน่ะลงแล้วนะ ถึงแล้วไอ้เรื่องนรกก็ต้องบอก ไม่มีนาทีกี่โมงอะไรแล้วถึงจะถึงเลย ยิ่งผู้ทำกรรมมากๆนั่นแหละยิ่งเร็วที่สุดป๊าบถึงเลยทันที ผู้ที่ทำกรรมเล็กน้อยไม่กำลังทางชั่วก็ไม่มากทางดีก็ไม่มากนั่งเรียกว่าสัมภเวสียังมีพอที่จะเสาะแสวงหาที่เกิดที่อยู่บ้างพอประมาณ ไม่หนักเกินไปแต่ผู้สร้างกรรมชั่วนี่สิ ขึงเลยขึงเลยอ่ะ ไม่รอ นี่แหละศาสนาพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ฟังกันเลยไม่มีเว้นนะ จะสอนแบบเดียวกันนี่หมด เพราะสิ่งที่ระบุถึงนั้นน่ะเช่นบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานตลอดเปรตผีต่างๆนี้มีมาดั้งเดิมแล้วกี่กัปกี่กัลป์ก่อนพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ออกมาตรัสรู้เสียอีกนะ เมื่อมาตรัสรู้แล้วก็ต้องมารู้สิ่งที่รู้ที่เห็นเนี่ย เมื่อรู้เห็นแล้วจะว่ายังไง แล้วทำไมเราจะไปลบล้างได้ล่ะพระพุทธเจ้าทุกองค์ลบล้างมาได้เลย แล้วให้เราจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเลยเอาความโลภไปลบล้างนรกได้หรือ เอาถ้าลบล้างเอาภาคโลภให้มากๆนะ ได้เท่าไหร่อย่าให้พอเอาให้มันได้มากนะแล้วนรกจะรับไม่ได้มีไหมเอาลองดูสินะ พวกนี้พวกบาปหนาเนี่ยเข้านรก นรกเรียกว่ามันคับไป สัตว์นรกตัวบาปหนาสหดมากนี่เข้านรกไม่ได้เขาต้องสร้างนรกใหม่นี่เคยมีที่ไหนไม่เคยมีเอาลงเถอะว่างั้นเลย ไปเถอะกรรมของผู้นั้นหักพอเหมาะพอดีตลอดไปเลย นะใครเก่งให้เอานะ ฟังเสียงอัดเสียงธรรมบ้างเถอะ ถ้าเห็นว่าตัวมีสาระนะที่กว้านมาเห็นจะได้แต่ รวยรวยไม่คิดถึงของเขาของเรามีแต่ละโมบโลภมากได้ตลอดเวลานั้นแล้ว กิเลสมันถือเป็นของดีนะนั่นแหละไฟนะ อ่า มันถือเป็นของดีไอเราผู้เคลิบเคลิ้มไปตามมันก็ได้เท่าไรก็ไม่พอบืนบืนนะนี่เรียกว่าโง่ไหมมนุษย์เราศาสนาสอนฟังมันไม่ยอมฟังมันบืนไปตามกิเลสแล้วเอากิเลสมาประดับยศมันด้วยนะ มีศักดิ์ศรีดีงามมีเงินมีทองมีข้าวมีของไปคดไปโกงรีดไถเข้ามาจากที่ต่างๆเอามาประดับร้านตัวเองนั่นแหละเรียกว่า ไอ้ ดินเหนียวติดหัวแล้วว่าตัวมีหงอน สมบัติเข้าของเงินทองของพี่น้องทั้งหลายที่เขาบริจาคเขาเสียสละมาเพื่อพาเสียก่อนเข้าสู่จุดส่วนรวมแต่เรามากอบมาโกยเข้าสู่พุงของเราอย่างเดียวนี่สร้างบาปมากขนาดไหน อืมไปขโมยของคนเพียงคนเดียวครอบครัวเดียวอย่างนั้น ก็ยังมีโทษมากอยู่แล้วกรรมมากอยู่แล้วยังไปเอาของคนทั้งชาติมาเป็นของตัวคนเดียวนี่จะกรรมหนักมากขนาดไหนเอาคำนวณสิ อืมถ้าว่าหลวงตาหาเรื่องมาอุตรินะทำเป็นอย่างนั้นใจว่าไง นั่นเราไฟเผาหัวอกนั่นนะ อืมลมหายใจฟอดๆเขายกยอว่าโอ้ยนี่แกมีนะอ่ามียศถาบรรดาศักดิ์สูงนะเพียงลมปากเขานั้นก็หลงหลงได้ง่ายนะเรื่องกิเลสเรื่องของกิเลสนี่ เก่งกล่อมได้ง่ายที่สุดเลย แล้วมันจะไปเผาหัวแกนะแกรู้ไหมว่า มันไม่มีใครเตือนที่เตือนอย่างนี้ถ้าทำเตือนอย่างนี้มันก็หาว่ารู้ว่าด่า ไปสิเห็นไหมมันไม่ยอมรับทุกด้านเรื่องกิเลสแล้วไม่ยอมรับนะอืมสอนดีมันก็ไม่สนใจสอนยังไงก็ไม่สนใจ สิ่งที่มันจะเจอเอาสนใจไม่สนใจก็ตามคือสิ่งที่ มันต้องการอย่างอยากมากๆนะนั่นแหละเป็นเชื้อไฟอันใหญ่หลวงเผาเลยเผาเลย อืมนี่เราพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมมันไม่มีในวงราชการเราจะทำไง หาที่ไหนที่ไหน เข้าไปเลอะเลอะเทอะเทอะเรื่องศีลเรื่องธรรมไม่มีนะ เลอะเลอะเทอะเทอะไปหมด งั้นไม่ใช่เรื่องของกิเลสตีตลาดตีตลาดทุกหัวใจคนทุกหน้าที่การงานวงงานต่างๆมีแต่กิเลสเข้าไปตีตลาดศีลธรรมเข้าไปแทรกพอให้มีความแน่นหนามั่นคงและอบอุ่นบ้างไม่ค่อยมีและไม่มีในเวลานี้นะ เนี่ยบ้านเมืองเรามันก็จมที่มันจะไม่จมยังไงเพราะต่างคนต่างดีต่างคนต่างขนขวายหาฟืนหาไฟมาเผาตัวเอง มันจมจนได้นั่นแหละ เราฟังให้ฟังซะนะเราเป็นลูกชาวพุทธยามีแต่คำชื่อว่าพุทธศาสดาองค์เอกกิเลสไม่มีตัวไหนองค์เอกหรอกนับแต่โคตรแต่แท้ของกิเลสมาเร็วทั้งนั้นมาตลอดพระพุทธเจ้านี่โคตรแท้ของพระองค์ก็ มีตั้งแต่เลิศเลอมาทั้งนั้นนะอืม นี่เร็วที่ไหนพระพุทธเจ้าทุกองค์เลิศทั้งนั้นทั้งนั้นทำไมเราไม่ยอมฟังเสียง ถ้าเราเป็นลูกชาวพุทธอะ ฟังบ้างเช เรื่องกิเลสเร็วขนาดไหนพระเจ้าประกาศปังๆมาทุกองค์ทำไมไม่ยอมฟังเสียงพระพุทธเจ้ามันหนาขนาดเลยชาวพุทธเรา อืมหรือเราว่าลมหายใจนี่หรือเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่า นรกอ่ะฮะ นรกมัน ลมหายมันมาลมหายใจนี่ใหญ่กว่าหรือจะไม่ตายหรือป่าช้าเกิดมาหมดเห็นไหม อยู่ที่ไหนก็มีป่าช้าตะกี้นี่ก็พูดล้มที่ตักเมียก็ตายไปแล้วเห็นไหมเนี่ย นั่นตายหรือไม่ตายฟังที่มันว่าตักเมียตักผัวตักใครก็ตามไม่มีตักก็ตามมันล้มไปเลยตายเลยเลย แล้วยังไม่รู้ตัวอยู่หรือแล้วยังว่าเราจะร่ำจะรวยสวยงามได้รับความยินยอสรรเสริญจากคนเขาว่ามั่งว่ามีชีสุขยศถาบรรดาสุขแล้วบรรดาศักดิ์แล้วเราจะไปสวรรค์ทั้งๆที่มีสักบาปเต็มหัวใจนั่นเหรอเอาแข่งกับพระเจ้าสิ เราจะไปสวรรค์ด้วยการสร้างบาปกรรมหนักหนานี่ แข่งพวกที่ทำบุญให้ทานเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังความสามารถเอาใครจะไปความจริงแล้วอ่ะใครจะไปยังไงแน่ นั่นว่าไงมันว่าจะลมปากตื่นเรื่องของกิเลสหลอกคนต่างหากนะ นั่นตื่นจริงๆนะพวกเรานะ เราพูดนี้เราพูดด้วยความสงสารทุกอย่างนะ ทำผู้เจ้ามันจ้าพูดจริงๆนี่นะ เราไม่ได้อวดเอาธรรมผู้เจ้ามาสอนไม่ได้สอนแบบตาบอดนะเวลามันมืดก็บอกแล้วว่ามันมืดเวลามันแจ้งจะไม่ให้บอกว่าแจ้งแล้วเช่นเวลานี้มันแจ้งเป็นกลางวันแล้ว กลางคืนมืดก็บอกว่ามืดเวลามันแจ้งก็บอกว่าแจ้งนี่เวลามันมืดในหัวใจก็บอกมืดเวลามันกระจ่างแจ้งขึ้นมาก็บอกตามหลักความจริงเหมือนพระเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาเป็นโลกวิสูรู้แจ้งโลกพระองค์ก็บอกว่ารู้แจ้งโลกแต่ก่อนไม่เห็นพระองค์บอกนะ ยังไม่ได้ตรัสรู้ เวลารู้ขึ้นมามันจ้าขึ้นมาแล้วก็เอาธรรมนั่นแหละจ้านั่นแหละ ส่องดูโลกดูสงสาร นี่นะ เราเป็นลูกชาวพุทธอย่ามาอืดๆอาดอาดให้เห็นในวัดในวาก็เหมือนกัน เนี่ยไอ้พวกไหนที่มาขโมยของนี่นะ เราบอกให้ชัดเจนเลยนะ ถ้าใครอยากตายให้มาขโมยของนะ อืมสมัยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ บอกชัดถ้าใครยังเสียดายชีวิตอย่ามาแตะของในวันนี้ อ่ามันหนักมีผู้ที่จะสอดจะส่องจะดูคนใครเป็นคนผิดผิดแล้วปางบาดเดียวจะเสร็จตายเลยไม่ทราบว่าใครมาฆ่านะอืมไม่รู้เลย นั่นแหละท่านรู้รู้ไหมแล้วว่าเราเป็นขโมยเก่งเขาเวลาเขาเป็นขโมยมาฟาดหัวอกเราเปี้ยงเดียวเท่านั้นเรารู้ไหม ให้พระกันนั่นนะบ้านตาดมันเป็นบ้านที่หนามากที่สุดบ้านหลวงตาบัวเนี่ย แล้วมีหนำซ้ำอยู่ในวัดมันยังฟังทราบว่ามันมาขโมยของตอนเราไม่อยู่เนี่ย แล้วจึงบอกเรายังสงสารอยู่นั่นนี่นะที่บอกนี่นะ บอกว่าอย่ามาทำนาว่ะ ผู้ที่สอดที่ส่องผู้ที่คอยดูแลตัวสำคัญนี่มีอยู่นะว่ะเราจะเข้าใจว่าเราเป็นขโมยใครจะเหนือเราไม่ได้หรอกพูดเหนือเรายังมีนะ ถ้าไม่อยากตายแบบไม่มีกุศลาอย่ามาทำบอกตรงนะอืม แต่ตายแบบไม่ต้องจับไป อะไรมีคดี ข้อนั่นข้อนี้ผู้ผู้ต้องหาเอาไปกักไปขังนะสมัยทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะไม่ได้กักขังนะ เอากระสุนป้างเดียวเท่านั้นขังเสร็จไปเลยไปเลยไปเลยถ้าเขาไม่อยากตายอย่ามาแตะใครให้ฟังให้ดีนะบ้านตาดเรานี่แหละตัวสำคัญมันมาอยู่นี่นะถ้ามันไม่อยากตายให้รีบบอกกันนะแล้วบอกกงๆไม่มีสองนะคำพูดอันนี้นะ แล้วถอดออกมาจากความจริงล้วนๆนี่นะเราจะเข้าใจว่าเขาจะหาจับไปแล้วเอาไป ฟ้องไปร้องกัน หาหลักฐานพยานมาอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเข้าใจนะ เราไปหาขโมยเขาไปหาหลักฐานพยานที่ไหนไปขโมยเขาเมื่อเวลาเขามาแก้ลำมันก็แก้อย่างเดียวแต่กรรมเจ้าของนั่นแหละแก้ลำเจ้าของป้างเดียวเท่านั้นหมดเลย อยู่ที่ไหนก็อยู่นั่งนอนอยู่ตามป้างเดียวไม่ว่าที่รับที่แจ้ง ไม่ว่าที่วงงานใหญ่ๆนั่นแหละมันยิ่งฆ่ากันง่ายๆนะป๊าบเดียวไม่ทราบใครมาฆ่าหายแล้ว ไม่รู้นั่นให้รู้นะทุกคนนะเรายังเมตตาอยู่นะนี่ไม่อยากให้มันตาย ไอ้นั้นมันคือคนคนหนึ่งยัง พอมันจะกลับตัวได้ให้รีบกลับนะให้ไม่รีบกลับเขาเขาสืบทราบได้แล้วจะตายแน่ๆนะให้ฟังให้ดีนะ ตายแบบเงียบๆมันแหละ นี่บอกหมดนะทุกอย่างบอกหมด เรายังไม่รับความสงสารนะ วันนี้ตอน ห้าโมงเย็นก็จะไปเทศที่หนองคายแล้วนะอย่างนั้นแล้ว เทศที่หนองคายวันที่ตอนเย็นแล้ววันพรุ่งนี้ก็ไป ขอนแก่นมัญจาคีรี นี่ทราบแล้วก็มาบอกแล้วว่าฟ้าหญิงจะเสด็จ ว่าเป็นประธานในงาน วัดหลวงปู่ผาง ฟ้าหญิง จุฬาภรณ์เสด็จมาเป็นประธาน พูดเท่านั้นแล้ววันนี้พูดมามากต่อมากแล้วนะ